สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาจากคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ ในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อพลังงานของคุณและเขานะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณสัก5ใบนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ พลังงานคุณสัก5ใบนะคะ4ไม้นะคะ4ถ้วย ราชา of Cups Hierophant นะคะ แล้วก็7ถ้วยนะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะธาตุราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณนะคะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะ4ไม้ขึ้นใบแรกนะคะ คุณอยากได้ความมั่นคง อยากได้ความชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะ เรื่องชีวิตนะคะ เรื่องงาน หรือว่าความสัมพันธ์นะคะ คุณอยู่ในช่วงที่อยากที่จะลงหลักปักฐานนะคะ แล้วตัวคุณนะคะเป็นคนที่อดทนเก่งมากๆเลยนะคะ แต่ในใจลึกๆนะคุณมีความเหนื่อยอยู่นะคะ มีความเหนื่อยแล้วก็กดดันตัวเองซ่อนอยู่นะคะ แล้วตามด้วย4ถ้วยนะคะ คุณเริ่มมาถึงจุดที่เบื่อแล้วรู้สึกว่าอิ่มตัวมากๆกับความไม่ชัดเจนนะคะ อารมณ์ประมาณว่าไม่อยากคุยกับใครนะคะ ไม่อยากเริ่มใหม่ ไม่อยากเสี่ยงอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเคยผิดหวังเสียใจค่อนข้างหนักมาก่อนนะคะ เหมือนคุณกำลังปิดหัวใจของตัวเองบางส่วนนะคะ เพื่อที่จะเซฟตัวเองนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนรักจริงรักลึกนะคะ เป็นคนที่จริงใจมากๆนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่แบบว่าเลือกที่จะเก็บความรู้สึกมากกว่าที่จะพูดออกไปนั่นเองนะคะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ แต่ว่าข้างในเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ แล้วต่อด้วย Hierophant นะคะ Hierophant เนี่ย สื่อถึงคุณอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ ไม่ใช่แค่เล่นๆอีกแล้วนะคะ สื่อถึงความรู้สึกของคุณได้เติบโตขึ้นนะคะ เหมือนเติบโตขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ มีความรู้สึกว่าไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่มาแบบครึ่งๆกลางๆแล้วนะคะ แต่คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่สบายใจนะคะ พูดกันแบบตรงไปตรงมา เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ ในใจคุณนะคะกำลังทบทวนอยู่ว่า คุณควรจะไปต่อกับคนนี้ไหมนะคะ หรือควรจะรออะไรที่มันใช่กว่าจริงๆนะคะ ในความรู้สึกของคุณตอนนี้นะคะ แล้วปิดท้ายด้วยเจ็ดถ้วยนะคะ คุณในช่วงนี้ก็ยังมีความสับสน มีความลังเลไม่รู้จะเลือกทางไหนดีในตอนนี้นะคะ คือเหมือนลังเลบางทีบางวันก็ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆนะคะ จนอยากที่จะพักก่อนนั่นเองนะคะ เป็น energy แล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอสัก 10 ใบนะคะ Devil ใบแรกเลยนะคะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ โหยหา เสพติดคุณมากนะคะ คนคนนี้นะคะ ห้าถ้วย ความรู้สึกผิด King of Wands นะคะ อยากเป็นคนสำคัญของคุณอยู่นะคะ คนเก่าหรือเปล่า หรือว่าห่างๆกันไหมคะเนี่ย ขอเปิดครบ 10 ใบก่อนนะคะ ราชาไม้นะคะ เก้าถ้วยนะคะ Judgment นะคะ The World Chariot นะคะ Four of Swords นะคะ Six of Pentacles นะคะ แล้วก็สามเหรียญ ใต้สำรับนะคะ คุณได้เป็น 10 ดาบนะคะ แล้วก็ห้าดาบ ไพ่ดาบ แล้วก็สี่เหรียญนะคะ สำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีชาวธาตุดิน กันย์ พฤษภ มังกรนะคะ ธาตุลมเมถุน ตุล กุมภ์ค่ะ แล้วก็ธาตุไฟเมษ สิงห์ ธนูนะคะ ธาตุน้ำมีน กรกฎ พิจิกนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน เป็นคนห่างไกลจากคุณนะคะ เป็นคนต่างประเทศได้นะคะ หรือถ้าเป็นคนไทยก็เป็นคนไทยที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ อาจจะเป็นแตกต่างเรื่องอายุ เรื่องงานนะคะ เรื่องความเป็นอยู่ เรื่องพื้นเพการใช้ชีวิตนะคะ เรื่องสไตล์ในการใช้ชีวิตนะคะ มีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ เขาเสพติดคุณมากๆนะคะ ด้วย The Devil โหยหาคิดถึงติดอกติดใจนะคะ ติดอกติดใจคุณมากๆ แบบเอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ รู้สึกแบบว่าผูกพันทางใจแบบตัดไม่ขาดนะคะ ต่อให้ตัวเขาทำเป็นนิ่งๆก็ตามนะคะ แต่แบบในใจเนี่ยแทบจะห้ามใจไม่อยู่เลยนะคะ เขายังมีใจนะคะ แล้วก็ยังคิดถึงคุณซ้ำๆวนไปวนมานะคะ ลืมคุณไม่ได้เลยนะคะ แล้วต่อด้วยห้าถ้วย ซึ่งหมายถึงว่าเขารู้สึกผิดกับคุณมากๆเลยนะคะ คือเขารู้สึก มันเป็นความรู้สึกแบบว่าไม่น่าทำกับคุณแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปจะไม่พูดหรือทำร้ายจิตใจของคุณนะคะ เขารู้สึกผิดที่ทำให้คุณต้องรอนะคะ เขารู้สึกผิด มากๆในตอนนี้ที่แบบ ตอนที่คุณต้องการเขามากที่สุดแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ เขารู้สึกคิดย้อนไป เขารู้สึกผิดตรงนี้กับคุณมากๆเลยนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ แล้วต่อด้วยราชาไม้นะคะ ราชาไม้เนี่ยเขาทำเป็นนิ่งนะคะ ข้างนอกทำเป็นฟอร์มนะคะ ทำเป็นฟอร์มทำเป็นนิ่งทั้งๆที่ในใจรู้สึกพังมากๆนะคะ เขาอะในใจลึกๆเขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณอยู่นะคะ อยากเป็นคนที่มีความสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ แล้วต่อด้วย9ถ้วยนะคะ คุณคือความสุขของเขานะคะ เขาอยู่กับคุณน่ะ แล้วเขามีทั้งความสุขแล้วก็สบายใจเป็นความสุขที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือมีความสุขที่สุดแล้วในชีวิตของเขานะคะ ในความรู้สึกของเขาชัดเจนในใจเขาเลยว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นที่เขาเจอมานะคะ แล้วตามด้วย Judgment แล้วก็ต่อด้วย The World นะคะ 2ใบนี้นะคะ เขากำลังคิด หนักเลยว่าจะกลับมาหาคุณดีไหมนะคะ เป็นไพ่ของการคิดทบทวน คิดเรื่องอดีตนะคะ คิดเรื่องของคุณและเขานะคะ เขาคิดว่าจะกลับมาหาคุณดีไหมนะคะ ความรักครั้งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ หรือควรจะปล่อยคุณไปดีนะคะ แล้วตามด้วย4ดาบนะคะ4ดาบ4เหรียญใต้สำรับนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าตอนนี้เขาขอพักใจขอตั้งสติก่อนนะคะ เพราะว่าเขาน่ะอยากกลับไปแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวัง แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในความคิดของเขาอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ เขาก็เลยขอแบบว่า ตั้งหลักขอตั้งสติขอพักก่อนนะคะ แล้วตามด้วย6เหรียญแล้วก็3เหรียญนะคะ ซึ่งหมายถึงว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนะคะ เป็นไพ่ของการพยายามที่อยากจะ ทำให้ความรักนี้นะคะ เติบโตไปด้วยกันไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ ถามว่าในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ บอกเลยนะคะว่าตามหน้าไพ่เขารักคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ ยังรักอยู่นะคะ รู้สึกผิดกับคุณมากๆ แล้วก็อยากขอโทษนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาขอโทษที่ทำให้คุณต้องรอนะคะ เขารักคุณยังผูกพันมากๆ แล้วก็คิดถึงแล้วก็โหยหาคุณมากๆ ทำใจไม่ได้ค่ะ ตัดคุณไม่ได้นะคะ แต่ถ้าทักมาเนี่ย เขาก็กลัวว่าจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจอีกนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งแล้วก็พักใจอยู่นะคะ คือตามหน้าไพ่เขาขอหยุดพักนิ่งก็จริงนะคะ แต่หัวใจของเขาน่ะอยู่ที่คุณแบบเต็มดวงเลยนะคะ ใจเขาอยู่กับคุณนะคะ ไม่ได้อยู่กับใครเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ ใจเขาอยู่กับคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จบการอ่านไพ่นะคะ มีความรู้สึกผิดอยากขอโทษนะคะทุกคนในความรู้สึกของเขานะคะ ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ